สวัสดีครับ เจอกับอาจารย์เอ็มสอนซ่อมเมนบอร์ดโน้ตบุ๊กนะครับเหมือนเดิม วันนี้มีงานหน้าร้านมานะครับ เป็น ตัว ASUS นะครับผม ลูกค้าแจ้งมาบอกว่าเปิดไม่ติดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกระแสครับ standby กัน โอเคอยู่ประมาณ 0.01 ตัวนี้ที่เขาโดดขึ้นไปจาก 0.01 ขึ้นไป 1.35 นะครับแอมป์ ตอนนี้เพราะว่าข้างในตัวเครื่องมีแบตนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นแบตอยู่ข้างในนะครับเอาแบตออกไม่ได้นะครับ ต้องแกะนะครับต้องแกะทีนี้เรามาดูว่าเราเปิดติดไหมลูกค้าแจ้งมาบอกเปิดไม่ติดนะ ลองเปิดดูนะครับ โอเค เปิดติด แต่เครื่องเปิดติดนะครับ เบื้องต้นก็คือดูแล้วเครื่องเปิดติด อาการตัวนี้ของลูกค้านะครับน่าจะเป็น เปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับลูกค้าแจ้งมาบอกว่าเปิดไม่ติดเดี๋ยวเรามาดูรุ่นกัน ตัวนี้เป็น ASUS เบอร์ครับมันตัวเล็กมันเป็น ASUS S551L นะครับบอดี้สีดำ การเบื้องต้นลูกค้าแจ้งมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับทำการลงมือซ่อมกันครับผม นะครับเพราะว่ามันไปชาร์จตัวแบต ด้วยนะครับผม ตอนนี้ที่ภาพมันน่าจะมาช้านิดนึงเพราะว่า ผมยังไม่ได้ใส่แบตนะครับให้มันติดเองนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็น i7 4500U ครับผมเดี๋ยวเรามาลองเข้า OS กันดูครับ โอเคครับมาดูส่วนของ OS กันหลังจากซ่อมเสร็จนะครับผมดูแล้วก็ ดูกระแสนะครับ ตอนนี้กระแส standby จะอยู่ 0.0114 นะครับเดี๋ยวเขาจะโดดไปชาร์จแบตโดดไปชาร์จแบต ทีนี้เครื่องซ่อมเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่ลูกค้าหน้าร้าน ในจังหวัดแพร่เอามานะครับผม นี่กระแส จะวิ่งขึ้น <coughs> รวมแบตแล้วก็จะ อยู่ประมาณ นี้ครับถ้าไม่มีแบตก็จะอยู่ ประมาณ 0.6 นะครับ ตัวนี้เป็น i7 4500U นะครับ เป็น CPU ติดบอร์ดนะครับผม ทีนี้เข้า OS เรียบร้อยแล้วนะครับเบื้องต้นก็คือตีไว้ผ่านโอเคซ่อมเสร็จนะครับแล้วก็ ไว้ test อีกทีหนึ่งแล้วก็แจ้งให้ลูกค้าในจังหวัดแพร่มารับนะครับผมครับเดี๋ยวเจอกันตัวต่อไปครับสวัสดีครับ